เป็นวันสงกรานต์เราก็ต้องมาแต่งหน้ากันค่ะ
จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ทั้งทีจะให้ไปหน้าสดก็คงจะไม่โอเคใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะมาแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์ให้ดูกันเป็นลุคแบบนี้เลยนะคะ มีความสดใสซาบซ่าและเราก็จะมาพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าเฮ้ยมันกันน้ำจริงหรือเปล่าคะยูเครื่องสำอางทั้งหมดลุคนี้นะคะเป็นของ SOUL SKIN ค่ะ เขาบอกว่าเขามั่นใจมากว่าของเขาทั้งหมดเนี่ยกันน้ำแน่นอนอยู่รอดสงกรานต์แน่นอนจะสวยใสแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบวันแน่นอนกล้าพูดมาสักขนาดนี้ไอ้ก็กล้าลองให้ดูค่ะว่าลุคแบบนี้เนี่ยมันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่า และใช้อะไรแต่งกันบ้างแต่ยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดดกันก่อนเลย เคล็ดลับของไอคือว่าไอทาซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปหลายๆชั้นนะคะ ให้หน้าของเราเนี่ยมันแบบมีกันแดดแล้วอย่างแน่นอน เสร็จปุ๊บก็ใช้นี่นะคะเป็น Foundation Stick เบอร์ 21 นะคะ มาลงตรงพวกริ้วรอยต่างๆของเรา อย่างเช่นใต้ตาของเรา อย่างเช่นรอยสิวของเราลงไปตรงจุดที่เราไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ใช้ปลายอีกฝั่งหนึ่งนี้นะคะ มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยได้เลยนี่ จะบอกว่ามันปกปิดดีมากแบบมาก แล้วก็แน่นมากแบบมาก ใช้แปรงมันก็จะเนียบกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้มือเนี่ยก็จะเร็วกว่า ซึ่งนี่เราก็ใช้มือเลยแหละ จริงๆไอแอบรู้สึกว่าใช้มืออย่างเงี้ยเราก็แบบกดตึบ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 ลงไปอ่ะ มันทำให้เนื้อ foundation มันติดอยู่กับผิวของเราไม่ออกไปไหนนะคะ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 เฮ้ยว่ามันเนียนมากเลยอ่ะ คือแบบไม่ต้องลงซ้ำไม่ต้องลงเพิ่มเลยเลย ใต้ตาอันเดียวคือแบบออกหมดเลย นี่คือ foundation ไม่ใช่คอนซีลเลอร์นะ แต่รู้สึกว่ามันให้ผลลัพธ์เหมือนเป็นคอนซีลเลอร์เลยคือแบบกริบมากจริงๆ เหมาะมากสำหรับวันที่เราต้องการหน้าแน่นๆ สวยๆ จัดแน่นๆ นะคะ เอาจริงป้าดูจากลักษณะแล้วอะน้ำผ่านไม่ได้เว้ย มันหนาแน่นตึบมากๆจริงๆ รู้สึกเหมือนสามารถใช้ชีวิตได้ 3 วันโดยที่น่าจะไม่หลุดร่วงแน่นอน เพราะว่ามันแน่นมากนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาลงแก้มกันนะคะ แก้มเนี่ยแน่นแล้วเราต้องใช้เป็นแบบเนื้อน้ำๆถ้าเกิดว่าใช้ผงปัดเนี่ยอุ้ยหลุดลอยไปกับสายน้ำแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือตอบโจทย์ค่ะ คือเป็น cushion มีความสีแบบป๊าบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ป๊าบป๊าบป๊าบยังไงล่ะ สีมาทันทีนะคะ คือต้องบอกเลยว่าไอจะปะให้มันแน่นไว้ก่อน จะให้มันมีความแดงมากไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกันน้ำทับเข้าไปอีกหนึ่งชั้น
จังหวะนี้ขอแก้มแดงไว้ก่อนแม่สอนไว้นะคะ
เนื้อมันเย็นๆสบายผิวด้วยอะเหมาะกับหน้าร้อนอย่างนี้มากเลยนะคะ ผู้ชายจะต้องอึ้งกับความเป็นธรรมชาติของหน้าของเราและความแน่นของหน้าของเราค่ะอย่างนี้ แล้วก็ตรงขอบๆนี้เราก็แบบใช้นิ้วนิ้วนิ้วเกลี่ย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 เอาให้มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติไปกับผิวของเรา นะคะเสร็จแล้วเราจะมาทาแป้งอันนี้กันค่ะ เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดเลยคือกันน้ำแบบกันแบบกัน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 คือกันน้ำได้ดีมากๆ เนื้อเนียนมากๆนะคะ กันน้ำกันเหงื่อกันเทาคุมมันคือแบบเป๊ะมากเหมาะมากๆสำหรับวันสงกรานต์นะคะ เพราะว่ากันน้ำแบบ 100% สามารถทาไปว่ายน้ำก็ได้ แล้วนับประสาอะไรกับการเล่นสงกรานต์ทำไมเราจะทาแป้งนี้ไม่ได้นะคะจริงๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้แหละ ไม่ต้องสงกรานต์ก็สามารถใช้ได้คือหน้าตามันก็ดีนึกออกไหมมีพัฟมาให้ด้วยเราก็จะใช้พัฟนะคะ เปิดออกอย่างนี้แล้วเราก็จะเจอแป้งนี่ป๊าบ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 กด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 ใช้วิธีการกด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 ลงไปหุย เนียนมากอะเนียนมาก เนียนมาก oh my god oh my god จะบอกว่าจริงๆแล้วอะเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแป้งหน้าเด็กด้วยนะ เพราะว่าทาไปปุ๊บอะหน้ามันจะดูเด็กขึ้นให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ความกระจ่างใสด้วย คือไม่จำเป็นว่าต้องสงกรานต์จริง ๆ ก็ทาได้นึกออกไหมไปทะเลหรือจริงๆในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแป้งพวกเนี้ยมันก็สามารถใช้ได้ ซึ่งนี่ดูดิให้ดูความเนียน แล้วความดีคือหน้าฉันไม่เทาเฮ้ยเอาจริงเนียนมากเลยอะอยากให้ดูซูม เห็นรูขุมขนฉันไหมคะ ไม่น่าจะเห็นนะคะ คือนี่แบบไม่เห็นรูขุมขนเลย
คือเนียนมาก มากจริงๆ มากจริงๆ มากจริงๆอ่ะมากจริงๆ มากจริงๆ มากจริงๆ
รู้เรื่อง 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 หน้าสวยแล้ว หน้าเนียนมากแล้ว
มีซองกำมะหยี่ให้ด้วย แต่ขอแนะนำว่าให้เก็บไว้ที่บ้าน ไม่ต้องเอาไปเล่นสงกรานต์นะคะ
มาต่อกันที่ในส่วนของคิ้ว คิ้วของเราเนี่ยก็จะปล่อยให้โล่งโจ้งก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เคล็ดลับของไอก็คือว่าไอ้พวก eyebrow tattoo อะไรอย่างเงี้ยที่มันทาตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาแล้วให้แบบอะไรอย่างเงี้ยควรจะทำไว้ก่อน นี่คือทำไว้แล้วเมื่อคืนนี้ให้มันมีความแบบเค้าลางของคิ้วว่าเออต่อให้มันอะไรเกิดอะไรขึ้นอะคิ้วเรามันก็ยังอยู่ แต่เราก็จะมาเขียนเพิ่มเติมกันด้วยอันนี้นะคะ แน่นแล้วแล้วก็แน่นอีก เป็นแผนซ้อนแผน คือคิ้วของเราเนี่ยไงก็ให้มันหลุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีแบบก๊อก1ก๊อก2คือแบบเอาให้มันแน่นอนไว้ก่อนนะคะ
เขียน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 ไปเป็นคิ้วทรงที่เราถนัดนะคะ
เขียนเสร็จปุ๊บนางจะมีอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นหัวฟองน้ำนะคะแล้วก็จะมา blend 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 ทำให้มันเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ซึ่งไอชอบมากตรงนี้นะ ดูตรงหัวคิ้วนะคะ
เฮ้ย มันจะเป็นธรรมชาติมากนะคะยู เนี่ยดูดิ blend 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 ธรรมชาติแล้วเห็นไหม
อันน่ะยังไงล่ะ คิ้วเป๊ะปังอลังเวอร์ของเรามาแล้วนะคะ นี่เขาก็บอกว่าติดทนเหมือนกัน ยังไงล่ะ ทุกอย่างมันติดทนไปซะหมดเลยนะคะสำหรับสงกรานต์เนี่ย ภูมิใจมงลงแล้วค่ะ ยังมีอีกหนึ่งก๊อกคือฝั่งนี้นะคะ เราก็ไว้ปัดปัดปัดขนคิ้วได้
งี้งี้งี้ให้มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติ
คือดูดิ นางมีการประกอบร่างสร้างตัวที่แบบยิ่งใหญ่มากๆจริงๆ มีแบบ 3-4 อันในหนึ่งเดียว ในส่วนของตาบอกตรงๆว่าถ้าเกิดเป็นไอซ์เลยอะไอซ์จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ไม่ต้องไปทาอะไรมันก็ได้เพราะแบบมันก็มีความอาจจะหลุดได้บ้างเพราะมันอาจจะแบบมีการเข้าตรงเข้าตาบ้างได้บ้างใช่ปะแต่ถ้าจะเป็นสายสวยมากเล่นน้ำเป็นงานรองความสวยเป็นงานหลักเราก็สามารถแต่งตาได้นะคะ โดยเราจะใช้เป็นลิป matte มาลงเป็นรองพื้นที่ตาให้ตาของเราไม่ดูแบบไม่ดูหมวยไม่ดูอะไรอย่างนี้มากจนเกินไปนะคะเป็นสีโทนสายฝอมีความน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยมาปะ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 ไปที่ตาของเรา เนื้อ smooth มากๆนะคะ เดี๋ยวนะ เริ่มมีความงงใจว่านี่มันเกิดเป็นลิปสติกหรือเกิดเป็นอายแชโดว์คือเนื้อมันเนียนมากเลยอะคือแบบ <laughs> เหมือนเกิดเป็นอายแชโดว์เฮ้ยมันสีสวยด้วยอะ นี่มันบ้าแล้ว มีการ mix สองสีด้วย ด้วยความสนุก ด้วยความสีสวย ด้วยความเกลี่ยลื่น ขอเพิ่มสักหน่อยนะคะ
สดใสและเข้ากับแบบเครื่องต่างๆ ที่อุตส่าห์ใส่เศษสีมาตั้งเยอะแล้วล่ะ โอเคตาเราได้แล้ว
ทีนี้สิ่งที่ไอซ์ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือ eyeliner ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย Super Black Eyeliner ได้รับการ confirm แบบ confirm แบบ confirm เลยค่ะว่า
กันน้ำได้แน่นอน สามารถกรีดไปเล่นสงกรานต์ได้ อันนั้นน่ะ
นี่เหมือนหลับตาอยู่ นี่คือลืมตาแล้ว เบิกเนตรขึ้นมานะคะ ในส่วนของขนตานั้นขอแนะนำว่าอย่าติดเลยจะดีกว่า เพราะไม่งั้นก็ต้องมีการแบบพะว้าพะวง มันจะเงิบไหมมันจะหลุดไหมเผื่อมันไหลลงมาตรงหน้าอะไรอย่างงี้มันจะแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบควบคุมยากสักนิดนึงนะคะ เราก็มาปัดมาสคาร่ากันดีกว่า มาสคาร่านี่คือแบบปัดง่ายมาก เรียงเส้นสวยมาก แล้วก็ทั้งหนาทั้งยาวทั้งฟู คือสวยเลย ดูดิดูดิเห็นปะโอ้โห ยังกับติดขนตาปลอมอะไม่ใช่เล่นเล่นขนตาล่างก็ช่างมันไปค่ะ เอาประมาณนี้พอเอาให้รู้ว่าตาอยู่ตรงนี้นะ อย่างนี้ หลักการของการแต่งหน้าในสงกรานต์คือ ฉันสวยแม้จะโดนน้ำสาดโอเคป้าแต่ไม่ต้องให้มันเต็มมากจนเกินไป โอเคนะ เฮ้ยนี่เสร็จแล้วดีเหลือแค่ทาปาก แต่พูดเลยค่ะว่าเลือกยากมาก คือลิปสติกเนื้อ matte ของนางเนี่ยมีหลายสีมาก คือแบบเลือกบ่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเลือกทาสีไหนดี
ไอว่าสงกรานต์มันจะต้องมีความสดใสนิดนึงอะนึกออกมาขอเลือกเป็นสีนี้ละกัน มีความส้มๆ นมๆ ชมพูชมพู เออ ทาก่อน เฮ้ย สวยเว้ย เฮ้ย สวย เฮ้ย งามมาก และคือเม็ดสีแบบแน่นปักแบบปักอะ
มาเป็นยังไงล่ะคะ กลิ่นของมันก็จะเป็นกลิ่นแบบมีความนมๆนิดนึงนะ แล้วเนื้อสัมผัสอ่ะมันจะเป็นสัมผัสแบบ smooth
มาก มีความแบบ smooth ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันแบบเนียนไปที่ปากเรามากเลยอะ
แต่ถ้าจะไว้ชัวร์ใช่ไหมคะ เมมก่อน peak มาก เมมก็แทบจะไม่ออกมา คือ ติดแน่นมากจริงๆ
ย้ำไปอีกหนึ่งครั้งเบาๆ เพื่อความแน่นอน
และในส่วนของสี สีนี้ไอ happy มาก คือแบบชื่อสี ICEPADIE หรือเปล่า คือสีสวยมาก ชอบมาก happy มาก
มีความหน้าแน่น มีความสดใส มีความมันหน้าที่จะไปเล่นน้ำนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อน มันจะกันน้ำจริงหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกว่ามันกันน้ำเนี่ย ถ้าเราถูกสาดขึ้นมาจริงๆ มันจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบกันดูค่ะว่า เครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าทั้งหมดของตอนนี้เนี่ย กันน้ำจริงหรือเปล่า ว่าแล้วก็น้ำมาค่ะ
โอ้โห
นี่รุนแรงถึงขั้นคอนแทคเลื่อน แต่หน้าเนี่ยน้ำยังเป็นหยดปากก็ยังคงอยู่ทุกอย่างครบมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองยกสองนะคะ เพราะว่าน้ำแค่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ สงกรานต์จริงๆมันต้องแบบนี้เลย โอเคค่ะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เฮ้ย ตรงนี้มีลงมานิดนึง คือเป็นในส่วนของมาสคาร่า เพราะว่ามันเป็นฟิล์ม อ๋อ แต่คือมันแค่แบบปาดออกปั๊บ อย่างนี้มันก็หายไปค่ะ ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ในส่วนของแก้มหน้าเนื้อทุกอย่าง เฮ้ย ทุกอย่างยังอยู่ครบ คิ้วก็อยู่ หน้าอยู่ ทุกอย่างอยู่รอยสิวไม่โผล่ด้วย คือแบบถือว่าสอบผ่าน มีแค่มาสคาร่าออกมานิดนึงก็มาสคาร่าก็อาจจะแบบว่าไม่ได้กันน้ำมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดพูดโดยรวมแล้วอะ 90% SOUL SKIN สอบผ่านนะคะ คือหน้านี้เนี่ยสามารถไปเล่นสงกรานต์ได้ ทำอะไร makeup ไอไม่ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำเข้าหูหนักมาก